สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตแห่ชมศรราม เทพพิทักษ์แบ่งปันน้ำใจสำหรับซามูไรพ่อลูกอ่อนอย่างนักแสดงมากฝีมือหนุ่มศรรามได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับเป็นอย่างมากที่ล่าสุดได้แบ่งปันน้ำใจให้กับคนเก็บของเก่าที่มาเก็บของแถวบ้านด้วยการซื้อข้าวกล่องไปมอบให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแม้ของที่นำไปให้จะไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็สุขใจทั้งคนให้และคนรับเลยทีเดียวโดยหนุ่มศรรามก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวหิ้วข้าวกล่องและของใช้จำเป็นนิดหน่อยไปฝากคนเก็บของเก่าแถวบ้านผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่ายังมีคนที่เหนื่อยกว่าเราอีกเยอะ แฮชแท็ก แบ่งปัน แฮชแท็ก ตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี แฮชแท็ก ซามูไรพ่อลูกอ่อน แฮชแท็ก ติดดินแต่บินได้ แฮชแท็ก สองกายหัวใจเดียว แฮชแท็ก เอส ที วี จี แฮชแท็ก เซฟ วี จี แอส ไอ ศรรามแฟนคลับถือเป็นพระเอกที่น้ำใจงามสมแล้วที่แฟนคลับยังรักเสมอนั่นเองครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ขอบคุณครับ